สวัสดีครับวันนี้นะครับผม จะมา สอนวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรม RealWorldCursorsEditor นะครับ นี่ก็คือโปรแกรมนี้นั่นเองนะครับ อันดับแรกเลยครับเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ พิมพ์ว่า RealWorldCursorsEditor นะครับ แล้วก็กดไปเข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ มันเป็นเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องยุ่งยาก เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นเว็บนี้มานะครับ แล้วเราทำการคลิกที่ดาวน์โหลดตรงนี้ครับคลิกเข้าไปนะครับ มันไม่มีกากสักนิดนึง รอสักนิดนึงนะครับขออภัยด้วยจริงๆ จะใช้ไหมเนี่ย โอ้ เหมือนจะหลุดนะครับ โอ้ ขออภัยนะครับ ไม่เป็นไรก็คือเราทำการกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับแล้วก็หาที่เซฟเลยได้เลยนะครับ โอเคนะครับแล้วก็วิธีการใช้ก็ เข้าไปเลยครับที่โปรแกรม เข้าไปเลยครับ ก็จะขึ้นหน้านี้มา ก็รอสักนิดหนึ่งก็จะ ขึ้นอีกหน้านึงมา กดที่ Create แล้วก็ทำการเลือก New Cursor Mouse Cursor กดดึงคลิกเข้าไปครับ มันจะได้หน้าต่างนี้มานะครับกดที่ เมาส์ลูกตรงเมาส์นะครับนี่ก็เราชาร์ปกดไปนะครับ มันจะขึ้นหน้านี้มาแล้วก็ให้เลือกสีของเมาส์ได้เลย ตามใจอยาก จะเป็นสีขาวจั๊วะเลยแล้วกดโอเคครับมันก็จะได้นี้ โอเคนะครับ แล้วก็ทำการเลื่อนไปตรงกลางครับ กดมูฟก็ได้นี่ เลื่อน พอยังไม่พอก็ออกอีกทีนี้ กดแค่นี้นะครับแล้วก็ทำการกดที่ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกครับเลือกที่ English นะครับเป็นรูป English เนี่ยนะครับกดไปครับ ทำการเลือกสีก่อนนะครับ ผมจะใช้เป็นสีแดง แดงครับ ต้องทำการลาก เลยครับ ลากครับ จากนี้ได้ขนาด พอได้ขนาดแล้วก็ ทำการปรับ แค่นี้นะครับ แล้วกด save เลยครับ กด save ไปเลย แล้วก็เลือกที่ save ออกเลยครับ แล้ววิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็คือการเข้าไปที่ Start ครับ กด Control Panel นะครับ แล้วก็กดที่ Mouse นะครับ กด Pointer แล้วก็กด Browser ตรงนี้เพื่อทำการเลือก นะครับ ทำการเลือกนะครับ แล้วก็เซฟที่ไหนก็เข้าไปตรงที่เราเซฟไว้นะ แล้วก็ทำการเลือก นี่ ก็จะได้เมาส์ขึ้นมา แบบนี้นะครับ อย่างที่เห็นกัน โอเคนะครับ ก็ คงจะจบแค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ